ร้านกาแฟอันนี้เป็นร้านกาแฟนะกินไปบ้านแต่ว่ามีสามชั้น แต่ชั้นบนเป็นร้านกาแฟครับ โอ้มาม่าแล้วหมดแล้วกินมาม่าไหมกินมาม่าไหม
อะไรอะไร
กินมาม่าไหมรสอะไร
กินอะไรกินอะไร
รสอะไร เอารสอะไร
เอาต้มยำก็ได้
เนี่ยนะกินอะไร
ต้มยำกุ้ง
นี่นะโอเค มาม่าครับ มาม่าครับผม
สั่งน้ำก็ได้ครับ
ครับ
สั่งน้ำก็ได้นะครับ
น้ำใช่ไหมเอาน้ำอะไรเดียว
อะไรก็ได้ครับ
เอา เม เอาลาเต้ดีกว่าเนาะ ลาเต้ เอาลาเต้ได้มั้ยกินอะไร เดี๋ยวเราเรียกขอชิมนี่ก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องนายกครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นายกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมา เราอยู่บ้านนายกกันเลย กลับมาเที่ยวนะ
ครับยินดีต้อนรับเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้อันนี้บ้านนายกใช่ไหมครับ
บ้านผม
โอ้ เป็นบรรยากาศบรรยากาศดีนะครับนายกเนาะ
ครับ
บรรยากาศดีมากเลย
ครับ
อันนี้ฝั่งนู้นนี่ไปไกลมาถึงชายแดนไกลเนาะ
อ๋อไกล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 
ไกลนะครับ
คือที่จะออกมาทาง ด้านที่ตะวันออก ของประเทศ อันนี้จะออกทางแม่แจ่ม
ครับตรงนี้หมู่บ้านมีทั้งหมดกี่หลังคา
220กว่าหลังคาเมตร
อันนี้เขาก็ทำอันนี้ทำไร่หมดแล้วส่วนใหญ่ทำนา
อันนั้นไอ้ถั่วแดงครับ อ๋อนี่ทำนา
มีนาที่นี่ทำไร่มีครับ
ไล่หมดแล้ว
ไม่มี
ครับ จับตัวมาแมมหน่อยเดี๋ยวยัง
สบายสบายเลยครับโอเคครับเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแล้วชมบรรยากาศก่อนครับบรรยากาศดีมากตอนเย็นบรรยากาศดีมาก
สบายสบาย ก่อนพักพักก่อน
เย้น่ากินจังเลยอ่ะ กินข้าวครับกินข้าวตอนนี้เรามาทานข้าวเย็นกันครับนายกกำธรครับผมอันนี้ก็คือคาเฟ่
นายกตำบลห้วยห้อม
กับนายกกำธรครับเดี๋ยวเรามากินข้าวอันนี้กับข้าวมีเยอะแยะครับเนี่ยมาดูครับมา ครับมาดูมาฝั่งนี้ครับตาก็ฝั่งนี้ครับ ตาก็ฝั่งนี้ครับ นี่
ขออนุญาตอธิบายนะครับ
นี่ครับ ครับผมให้นายกอธิบายครับ
อันนี้เป็นอาหารเขาเรียกว่าสะเบือกตัวสะเบือก
นะตัวนี้นะครับผม
คือสะเบือกคือว่าเป็นอาหารหลักที่ใช้ในงานมงคลต่างๆของ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ละเบืออย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งก็ต้องมีนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถือว่าเป็นอาหารหลักอาหารสำคัญอาหารขึ้นชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ละเบือ
อืม
ของพวกเรานะครับ
ครับ
เรียกว่าสะเบือกสามารถทำได้จาก หมูไก่เนื้อก็สามารถทำได้นะครับ
อ๋อ อันนี้แบบสุกเนาะ
ไม่สุกครับต้มก่อน
ครับ อ๋อ
ถ้าพูดถึงก็คือยำครับ
ยำใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ยำครับ
โอเคครับมีอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรครับนี่ครับ กินพี่กินตามสบายเลยพี่กินตามสบายเลยไม่ต้องรอ
อันนี้เป็น ครับน้ำซุปครับ
ผมแค่นี้จ้ะ
น้ำซุปคือต้มจาก
เอาน้ำซุปโอเค
ไก่
ครับผม โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อน
ครับได้เลย
โอเคขออนุญาตชิมอันนี้ก่อน
เห็นแก้วแล้วสะดุ้งเลยอะ
ทำไม
ซีบา
แก้วมันเข้าใช่ไหม
ครับ อันนี้สมุนไพรสกัดจากวิธีทำจากภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
นี่ครับทำนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองชิมดู
รสชาติดีครับ
โอเคไหม
โอ้ย
สมุนไพร ถ้าทานก็สามารถให้กระชุ่มกระชวย
กลิ่นอายแบบบ้านๆผมมาก
แต่ถ้าทานเยอะๆก็ทำให้
อร่อยมาก
ขาอ่อนเหมือนกัน
นี่ทำมาจากหมู ไก่ ในน้ำมันนี่สีข้นนะครับเนาะนี่นะ
ครับครับสมุนไพรครับ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวมากินข้าวก่อนเดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ ผมมาในทีม ละวะนะครับ ละวะกับกะเหรี่ยง อันนี้เป็นชุดของละวะนะครับ แล้วก็ การแต่งตัวก็จะมีมามีผ้าแดงโพกอยู่นะครับ
หัว
แล้วก็มีตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของความ อะไรนะมันคือสัญลักษณ์อะไรนะเมื่อกี้ลืมอะอะไรนะ ความสัมพันธ์ระหว่างสองกะเหรี่ยงแล้วก็วะไอ้ละวะครับครับพี่ก็บอกอธิบายให้ผมฟังอย่างนี้ ฮะ ยินดีมาโอ้ยันดีมาโอ้ครับอะไรยันดีมา ขอบคุณครับ <laughs> นะ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้คือได้สมว่าเป็นถ้าเราผู้ชายที่เป็นคนละวันก็จะต้องพกต้องมีทุกคนนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ด้ามทำมาจากงาช้างใช่ไหมครับแล้วก็ตัวมีดก็จะเป็นเงินครับเงินแท้ทั้งหมดนะครับสวยมาก